ทาสรักพญามังกรตอนที่7หมดสมาธิ คุณไม่พอใจกับการมั่นของเราหรือเปล่าคะ จางเอี้ยจือถามคำถามที่เธออยากรู้ ตั้งแต่แอบเห็นท่าทางกระอักกระอ่วนบนโต๊ะอาหาร เธอไม่พอใจที่เห็นคนรักทำท่าทางอย่างนั้น แต่ไม่อยากต้องมานั่งทะเลาะกันและคิดว่าเขาคงเครียดจากงานเหมือนที่บอก เปล่านี่ ทำไมเหรอ หน้าผมดูไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ร่างสูงโอบกระชับบ่าเล็กให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือใหญ่ อากาศในช่วงบ่ายนี้มีลมพัดโชยเย็นตลอดเวลา อากาศน่าสดชื่นเช่นนี้ แต่ทำไมไม่ช่วยให้ใจของเขาเย็นขึ้นมาบ้าง เปล่าหรอกค่ะ เอียจือแค่เห็นว่า คุณดูนิ่งเฉยผิดปกติ ถ้าคุณไม่อยากมั่นก็บอกมาได้นะคะ เอียจือจะบอกป้าป่าให้ เหมือนจะเห็นอกเห็นใจชายหนุ่ม แต่ว่าความจริงแล้ว ในใจเธอกำลังกระวนกระวายกับท่าทีไม่ยินดียินร้ายของคนรัก ถ้าผมไม่อยากมั่นกับคุณ แล้วผมจะอยากมั่นกับใครล่ะ อย่าคิดมากไปเลยเอี้ยจือ ถ้างั้นเราไปซื้อแหวนเพชรกันนะคะ เธอเอ่ยชวนเมื่อรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิม วันนี้ผมต้องไปทำงาน วันหลังก็แล้วกันนะที่รัก ชายหนุ่มบอกเสียงหวาน ทิ้งสายตาฉ่ำรักเพื่อมัดใจสาวให้อยู่หมัด กอดร่างบาง แล้วจุมพิตที่แก้ม แล้วเจอกัน ค่ะ แล้วเจอกัน รถคันหรู ตีวงออกจากบ้านตระกูลจาง คุณหนูจางได้แต่ยืนมองไฟท้ายของรถที่วิ่งไปไกล ความผิดปกติของเขาทำให้เธออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มานี่สิ เธอหันไปกวักมือเรียกลูกน้องของบิดาคนหนึ่ง เธอสะกดรอยตามหยางโจหมิง อย่าให้คลาดสายตา ฉันต้องการรู้ว่าทุกวันนี้เข้าไปที่ไหน ทำอะไรบ้าง ครับ คุณหนู ร่างสันทัดในชุดสูทสีเข้มรับคำแล้วแยกไปปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เพียงแค่ได้นั่งลงบนเก้าอี้หลังโต๊ะทำงานภายในห้องชั้นบนสุดของทีแบ็ก หยางโจหมิงก็ต้องถอนหายใจออกมาราวกับว่าเพิ่งกลับมาจากวิ่งรอบสนามฟุตบอล3 รอบ เขาหลับตาลง พิงพนัก พักตาพักใจอยู่เพียงครู่เดียว ประตูห้องทำงานก็ถูกเคาะ เข้ามา ดวงตาสีสนิมมองบอดี้การ์ดคู่ใจที่เดินเข้ามาพร้อมกับซองสีน้ำตาลในมือ นี่ครับ ของที่คุณชายต้องการ ขอบใจแกมาก ไปได้แล้ว ฉันอยากอยู่คนเดียว พอฉีอู่พาตัวเองออกจากห้องไป สิ่งของที่อยู่ในซองสีน้ำตาลก็ถูกดึงออกมา ประวัติส่วนตัวของสรันรัตน์ที่เขาเป็นคนบอกให้ฉีอู่จัดหามาให้ เขาต้องการดูเรื่องราวของเธอ ผู้หญิงที่ถูกขังอยู่ในห้องใต้ดิน เพื่ออะไรนั่น เขาก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกัน รู้แต่ว่าอยากรู้ว่าเธอทำอะไร ก่อนที่จะพาตัวเองมาเป็นทาสสาว ดวงตาคม กวาดตาไปทุกตัวอักษร ประวัติของเธอตั้งแต่เรียนจบ จนถึงทุกวันนี้ทำให้เขารู้ว่าสรันรัตน์อยากเป็นนางพยาบาลมากกว่านักธุรกิจ แต่พ่อของเธออยากให้เธอเรียนรู้เรื่องธุรกิจ เพื่อสักวันจะได้มาสานต่อกิจการที่มี แล้วเขาก็ต้องอมยิ้ม เมื่อในประวัติบอกผลการเรียน วิชานางพยาบาลของเธอ และยังบอกอีกว่า เธอเป็นหนึ่งในรายชื่อของว่าที่พยาบาลที่จะเข้ารับหมวก ทว่าเธอปฏิเสธที่จะเข้าร่วมพิธีอันทรงเกียรตินี้ เนื่องจากเธอต้องทำตามความต้องการของบิดา ชายหนุ่มกำลังคิดถึงเรื่องที่นายอรรถวัฒน์เคยพูด ว่าลูกสาวคนนี้เป็นเด็กน่ารัก ว่านอนสอนง่าย ไม่ดื้อ ไม่ซน เห็นจะจริงอย่างที่พูด ดูจากประวัติแล้ว เขาก็นึกสงสารหญิงสาวขึ้นมา เธอเป็นลูกที่เกิดจากภรรยาคนที่สอง และภรรยาคนนี้ของนายอรรถวัฒน์ก็เคยเป็นคนรับใช้มาก่อน ในประวัติบอกว่านางสวงสุดาพยายามหาลูกเขยแทบเป็นแทบตาย เพราะกลัวว่าสักวันชัดชัยซึ่งเป็นลูกของภรรยาคนแรก จะยึดสมบัติของอัคราบริรักษ์ไปจนหมด จึงต้องหาข้าวสารถังใหญ่ๆไว้รองรับ แต่หยางโจหมิงคิดว่ายังไงซะสรันรัตน์ก็ต้องได้สมบัติครึ่งหนึ่งของอัคราบริรักษ์เพราะเธอเป็นยอดดวงใจของพ่อ เมื่ออ่านประวัติจบ เขาก็เก็บเข้าซอง แล้วหันไปใส่ไว้ในลิ้นชักโต๊ะ เปิดจอมอนิเตอร์ขึ้นดูความเคลื่อนไหวของสรันรัตน์ แล้วเขาก็เห็นเธอนั่งพิงฝาผนังอยู่บนเตียงเล็กๆ ในมือของเธอมีหนังสือหนึ่งเล่ม เขาอยากรู้จังว่าเธอกำลังอ่านอะไร นั่น เธออ่านหนังสืออะไรอยู่ เขาใช้ไมโครโฟนเล็กๆที่ติดอยู่กับหูฟัง แล้วเรียวปากก็กระตุกเป็นรอยยิ้ม เมื่อเห็นร่างอิ่มสะดุ้งเฮือก มองหาต้นเสียงไปทั่วห้อง กระทั่งเธอเดินออกมายังห้องโถงตามต้นเสียง ฉันอยู่ทุกที่ที่มีเธอนั่นแหละ ไม่ต้องหาหรอก สรันรัตน์มาหยุดเงยหน้าอยู่ที่กล้องวงจรปิด เธอทำหน้าปั้นยากเมื่อรู้ว่านอกจากเขาจะส่องเธอจากกล้องได้ เขายังคุยกับเธอได้ด้วย คุณ เธอยังไม่ตอบคำถามของฉันเลย กำลังอ่านหนังสืออะไรอยู่ ทำไมฉันต้องบอกคุณด้วย แล้วเธอก็เดินกลับไปคว้าหนังสือเล่มเดิม นั่งอ่านอยู่บนเตียง ทำให้เขารู้ว่าเธอไม่อยากเสวนากับเขาสักเท่าไหร่ ทาสาวแสนสวยทำเป็นสนอกสนใจกับหนังสือตรงหน้า หนังสือสารคดีที่เธอไปค้นเจอมาจากห้องโถง การอ่านหนังสือไปเรื่อยๆ ก็ดีกว่านั่งๆนอนๆรอให้เขากลับมาปู้ยี่ปู้ยำเธออีก คิดแล้วก็คิดถึงรสสัมผัสอันเร่าร้อนของเขา ใบหน้าระเรื่อสีชมพูขึ้นมาชัดเจน หนังสืออะไร ทำไมอ่านแล้วต้องหน้าแดงด้วย สรันรัตน์ยกหนังสือขึ้นมาปิดหน้าฉับ นี่กล้องของเขาดีจนเห็นหน้าร้อนเผาของเธอด้วยหรอ บ้าจริงเชียว หน้าแดง เพราะหนังสือที่เธอกำลังอ่าน หรือเพราะเรื่องเมื่อเช้านี้ ใช่แต่สรันรัตน์ฝ่ายเดียว ที่คิดถึงเรื่องนั้นขึ้นมาดื้อๆ หยางโจวหมิงก็เช่นกัน แต่ดูๆแล้ว อาการของเขาจะหนักกว่าเธออีก แค่พูด อวัยวะในร่างกายกำลังเปลี่ยนแปลงไปตามความคิด ภาพเมื่อเช้าชัดเจนอยู่ในหัว ความเร่าร้อน ติดจะป่าเถื่อนเพราะเขารีบ มันสร้างความพออกพอใจอย่างมาก การลักลอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับทาสสาว ในขณะที่แฟนตัวจริงยังนั่งรออยู่ภายนอก ทั้งเร่าร้อนและตื่นเต้น เป็นประสบการณ์ที่ไม่อาจจะลืม อย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย ทำไมฉันต้องคิดถึงเรื่องเมื่อเช้าด้วย ในเมื่อฉันไม่ได้พิศวาสมาเลยสักนิด ถ้าสรันรัตน์เห็นสีหน้าที่เปลี่ยนฉับของหยางโจหมิง เธอจะรู้ได้ทันทีว่า คิดผิดที่พูดแบบนั้นออกไป ใบหน้าหล่อเหลาเปลี่ยนเป็นดุดัน สันกรามของเขากัดเข้าหากันจนแก้มนูน อย่าทำปากเก่งกับฉันนะ ตันหยง ฉันอารมณ์ดีๆ อย่าให้ฉันต้องอารมณ์เสียเพราะเธอ หญิงสาวสะบัดหน้าพลืด เราทิ้งตัวลงนอนคว่ำ ทำเป็นสนอกสนใจกับหนังสือตรงหน้ามากกว่าเขา เธอยังรู้สึกเจ็บตรงนั้นไม่หาย ที่เขาเอาแต่ใจถึงขนาดนั้น ถ้าทำให้เขาไม่อยากเข้าใกล้เธอได้ เธอจะรีบทำ ท่านอนคว่ำหน้าสบายๆของสรันรัตน์ ทำให้พญามังกรใจเย็นลงไปบ้าง เขาจึงเงียบและหยิบเอกสารที่อยู่บนโต๊ะมาเปิดอ่าน เซ็นแกรกๆลงไปหลังจากพิจารณาแล้วว่าสมควร เวลาผ่านไปหลายนาที นานจนหญิงสาวคิดว่าเขาคงเลิกจ้องเธอผ่านกล้องวงจรปิด ร่างอิ่มจึงนอนหงายยกหนังสือขึ้นอ่าน ชีวิตสัตว์โลกเป็นอยู่ยังไง พออ่านอ่านไปก็เพลิดเพลินดีไม่น้อย เธอหดขาข้างหนึ่งขึ้นตั้งฉาก ทำให้กระโปรงลายดอกไม้ที่สวมใส่อยู่ร่นไปจนถึงต้นขา อวดเรียวขาสวยโดยไม่ตั้งใจ หยางโจหมิงเซ็นเอกสารเสร็จทั้งหมด เขาก็มองหน้าจอมอนิเตอร์ ภาพของหญิงสาวนอนอวดขาขาวผ่องข้างหนึ่ง คงเป็นภาพธรรมดาธรรมดา ถ้าเกิดจากการกระทำของผู้หญิงคนอื่น แต่ว่าสำหรับสราญรัตน์แล้ว ไม่ว่าเธอจะทำอะไรโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่รังจะทำให้ไฟในร่างกายพญามังกรลุกโชน เช่นเวลานี้ร่างสูงต้องขยับตัวให้นั่งสบายๆกว่าเดิม เพราะร่างกายกำลังประท้วง มังกรน้อยเกิดความเปลี่ยนแปลง ทางรูปร่างจนต้องนิ้วหน้า เขาเคาะปลายนิ้วลงบนโต๊ะทำงานเป็นจังหวะจ้องมองร่างอิ่มที่นอนอ่านหนังสืออย่างสบายอารมณ์ไม่วางตาจนกระทั่งแม่ทาสสาวคนงาม พลิกกายนอนตะแคงข้างพาดขาไว้กับผ้าห่ม ที่เธอม้วนจนกลายเป็นหมอนข้างรำขาเรียวขาวผุดผาดยั่วน้ำลายของคนมอง ทำให้ต้องกลืนน้ำลายลงคอที่แห้งผาดที่เกิดขึ้นกระทันหัน หนังสือนั่นคงสนุกจนวางไม่ลงเลยสินะสรันรัตน์สะดุ้งสุดตัวจากที่นอนเพลินๆ จนเคลิ้มจะหลับ เธอก็ลุกขึ้นพรวดไม่ทันได้ระวังตัวเพราะมัวแต่มองไปยังกล้องวงจรปิดจึงไม่ได้มองตัวเองว่าชายกระโปรงน่ารักเวลานี้มันเป็นยังไง คุณยังอยู่ ก็บอกแล้ว ว่าการกระทำของเธอจะอยู่ในสายตาของฉันตลอดเวลา แต่ถ้าเธอไม่ตอบคำถามของฉันรับรองได้ว่า ฉันจะไม่นั่งมองเธอผ่านจอมอนิเตอร์ ฉันจะกลับไปหาแล้วจัดการเธอซะ ไม่ต้องมาขู่หรอก ฉันรู้ว่าทาสอย่างฉันมีหน้าที่ทำอะไร สุดท้ายแล้วถึงฉันจะตอบคำถามคุณหรือไม่ตอบ ฉันก็ต้องจบลงที่ เตียงอ๋อไม่สิ ยังมีอีกหลายที่ที่ฉันจะทำให้เธอรู้ว่ามันน่าตื่นเต้นแค่ไหนเห็นทุกอย่างในห้องใต้ดินนั้นแล้ว เธอรู้ไหมว่าฉันไม่เคยมีโอกาสใช้มันเลยสักครั้งที่ฉันสร้างห้องนั้น เพราะว่าบางทีฉันก็เบื่อ อยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวบ้าง แต่เธอทำให้ฉันรู้ว่าการอยู่เงียบๆคนเดียวมันเป็นเรื่องน่าเบื่อแค่ไหน ฉันควรดีใจหรือเปล่า ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น เสียงประชดประชันและใบหน้าสวยน่ารักกำลังงองำ ทำให้หยางโจหมิงอดอมยิ้มไม่ได้ เขาไม่เคยพูดทำนองนี้กับใคร รู้แต่ว่าไม่มีครั้งไหน ที่จะพูดออกไปอย่างสนิทใจได้เท่านี้ ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะดีใจมาก ตกลงว่าเธอจะบอกฉันไหม ว่ากำลังอ่านอะไรอยู่ สรันรัตน์ลุกขึ้นยืน แล้วยื่นหน้าปกหนังสือสารคดีเล่มนั้นให้กล้องวงจรปิด ฉันอ่านสารคดีเกี่ยวกับสัตว์โลก ฉันเจอมันก็เลยเอามาอ่าน ผิดหรือเปล่าล่ะ ในนั้นมีหน้าหนึ่ง เป็นเรื่องการผสมพันธุ์ของสัตว์ป่า หวังว่าเธอคงไม่ได้สนใจอ่านหน้านั้นอยู่หรอกนะ จะบ้าเหรอ ใครจะอ่านหน้านั้นล่ะ ไม่อ่านมันแล้ว คุณก็ไปทำงานเถอะ อย่ามาสนใจฉันได้ไหม ร่างเล็กเดินออกไปจากห้อง วางหนังสือสารคดีลง เหมือนหมดความสนใจ หยางโจหมิงยกมือขึ้นกอดอก มองว่าเธอจะทำอะไรต่อไป ประหนึ่งนั่งดูเรียลิตี้เกมโชว์ที่สนุกสนาน ได้รุ้นจนตัวโก่ง ลมหายใจของเขาสะดุด เมื่อเธอไปหยุดยืนอยู่ที่อ่างอาบน้ำ แล้วเปิดน้ำใส่อ่าง เธอจะนอนแช่น้ำในอ่างก็ได้ ฉันไม่มองหรอก ไม่ ฉันจะไม่อาบน้ำให้คุณดูเด็ดขาด แล้วเธอก็เปลี่ยนใจไปปิดน้ำ เปิดทีวี นั่งดูบนโซฟาตัวยาวนุ่ม ที่มีชุดเดียวในห้องใต้ดิน ก็ได้ ถ้าเธอไม่อาบน้ำตอนนี้ ฉันจะกลับไปอาบน้ำให้เธอเอง พูดจบ ร่างสูงก็เก็บโน้ตบุ๊ก และลุกออกไปจากห้องทำงาน นายครับ จะกลับแล้วเหรอครับ หยวนเปี่ยว คนคุมงาน ผู้มีอำนาจรองจากหยางโจหมิง ทักทันทีที่เห็นร่างสูงก้าวเร็วๆออกมาจากห้องทำงาน เพราะปกตินายจะทำงานจนดึกดื่นเที่ยงคืน ไฉนวันนี้กลับบ้านตั้งแต่ยังไม่มืด อยู่ไปก็ไม่มีสมาธิทำงาน หยางโจหมิงตบบ่าหยวนเปี่ยวแรงๆ เหมือนจะบอกว่าฝากด้วยนะ แล้วเดินจากไปโดยท่าทางรีบร้อน นายจะรีบร้อนไปไหนลูกพี่ ลูกน้องของหยวนเปี่ยวขยับเข้ามาถาม ไม่มีใครไม่สงสัย หากจะเห็นเจ้านายรูปงามอยากกลับบ้านเหมือนวันนี้ ไม่รู้ว่ะ สงสัยจะมีของดีรออยู่ที่บ้าน ผู้หญิงนะเหรอ เรื่องของนายเขาเว้ย แกไปทำงานเถอะไป เมื่อขี้เกียจตอบคำถามคนช่างสงสัย หยวนเปี่ยวก็ไล่หนีเอาเสียเลย ลูกน้องตัวดีจึงหมดคำถาม กลับไปประจำจุดเดิมของตัวเอง คนบ้าอำนาจ จะให้อาบน้ำให้ตัวเองดูได้ยังไง พูดอะไรไม่คิด เชอะ ฉันไม่ทำหรอก สรันรัตน์บ่นไม่เลิก เธอไม่ได้ลงไปในอ่างอย่างที่เขาบอก แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงเขาข่มขู่จึงคิดว่าเขาคงไม่ได้มองเธออยู่ หรืออาจจะไปไหนแล้วก็ได้ ร่างอิ่ม ปล่อยเวลาให้ผ่านเลยไปเกือบชั่วโมง จนแน่ใจแล้วว่าเขาไม่ได้กำลังมองเธออยู่ผ่านจอมอนิเตอร์ น้ำในอ่างถูกเปิดใส่อีกครั้ง ครั้งนี้เธอตั้งใจจะแช่สัก10 นาที แล้วรีบอาบน้ำให้เสร็จ อึดใจต่อมาร่างขาวก็เปลือยเปล่าอยู่ในอ่างน้ำ ขัดสีฉวีวรรณจนเกลี้ยงเกลาเบาเนื้อเบาตัวไปเยอะ ได้นอนแช่น้ำอุ่นๆกำลังดี เกือบทำให้หญิงสาวเคลิบเคลิ้ม หากไม่คิดว่า ผู้ชายใจร้ายจะกลับมาอย่างที่เขาพูด เธอลุกขึ้นพันผ้ารอบตัว แล้วปล่อยน้ำออกจากอ่าง หยางโจหมิงนึกอยากเป็นนักย่องเบาก็ตอนที่เห็นร่างอิ่ม ในชุดผ้าขนหนูพันรอบตัวยังมินเม กำลังก้มๆเงยๆจัดการปล่อยน้ำออกจากอ่าง เราก็นึกขำที่ตัวเองทำเหมือนเด็กวัยรุ่น แต่เสียดายผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นแฟนของเขา แต่เธอเป็นทาสแลกเปลี่ยนที่มีหน้าที่ทำให้เขามีความสุข ชายหนุ่มเผลอทำเสียงบางอย่างเบาๆ แต่นั่นก็ทำให้สรันรัตน์ถึงกับสะดุ้งสุดตัว เธอหันหลังควับแล้วเบิกตากว้าง มาเห็นร่างสูงยืนมองอยู่เงียบๆ หยางโจหมิง ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ได้ หยางโจหมิงทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟา ดวงตาสีสนิมจับจ้องไปทั่วเนื้อตัว ที่ชโลมไปด้วยหยดน้ำ ความกำหนัดเกิดขึ้น เพียงแค่ได้เห็น แม้จะอยู่มาเก๊า แต่เขาก็ยังต้องการคนที่อยู่ฮ่องกงได้ นี่เขาเป็นอะไรไป หลงเสน่ห์แม่สาวน้อย ถึงขนาดหรืออาจย้อนอายุตัวเองกลับไปเป็นเด็กหนุ่มแรกรุ่น ใจร้อน อยากได้ อยากเอาแต่ใจ หล่อล้อมร่วมเป็นความต้องการอันแรงกล้า จนไม่สามารถจะฉุดรั้งตัวเองได้ อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ ค่ะ ตอบแล้วก็คิดจะเดินหนี มานี่สิ ชายหนุ่มเรียกไว้ ก่อนที่ขาขาวๆจะสาวเท้าไปได้ทัน ฉันบอกให้มานี่ สรันรัตน์นึกฉุนตัวเองในใจ ถ้าเธอไม่มัวแต่นอนแช่น้ำอยู่ ป่านนี้ก็คงได้แต่งตัวเรียบร้อยไปแล้ว ก็ใครจะไปคิดล่ะ เขาจะกลับมาเร็วขนาดนี้ หญิงสาวค่อยๆ สาวเท้าเข้าไป แล้วหยุดยืนจนสุดแขน เท้าเล็ก เตรียมพร้อมจะถอยหลัง หากเขาจะลุกขึ้นมา นวดคอให้ฉันหน่อยสิ วันนี้ฉันทำงานมาเหนื่อยมาก หญิงสาวไม่ปฏิเสธ เธอค่อยๆเดินอ้อมไปด้านหลังของโซฟา มือนุ่มนิ่ม นวดลำคอ เท่าที่จะทำได้ เพียงแค่มือของเธอสัมผัสต้นคอหยางโจหมิงก็รู้สึกสบายขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ ร่างกายเครียดเขม็ง ค่อยๆผ่อนคลายลงช้าๆแต่อวัยวะที่แข็งแกร่งส่วนหนึ่งบนร่างกายกลับเริ่มเปลี่ยนแปลง จากอ่อนนุ่มเป็นแข็งกร้าวขึ้นมาเต็มที่ เวลาเธอไม่ดื้อ ก็น่ารักดีนะฉันไม่แปลกใจที่พ่อของเธอจะรักเธอมากแต่น่าสงสารที่เธอมีพี่ชายชั่วช้าอย่างไอ้ทัชชัย ฉันกับพี่ทัศน์ไม่ใช่พี่น้องแม่เดียวกัน ที่จริงคุณควรจะแยกแยะ ว่าฉันกับพี่ทัศน์ไม่ได้ฉันไม่สนใจว่าเธอกับไอ้ทัศน์จะเป็นอะไรกัน ที่ฉันสนก็คือน้องสาวของฉันอยู่กับมัน และเธอจะต้องชดใช้ ในสิ่งที่พวกอัคราบริรักษ์ทำกับฉัน หยางโจหมิงขัดขึ้นเสียงเข้ม คุณรวยมากขนาดนี้น่าจะส่งคนไปตามหาพี่ทัชชัยกับคุณหยางเหมยลี่ได้ แค่คุณไปพาตัวเธอกลับมาทุกอย่างก็จบคราวนี้ชายหนุ่มคว้าข้อมือเล็กแล้วออกแรงดึงจนร่างนุ่ม ลอยข้ามพนักโซฟามาอยู่บนตัก มันไม่ง่ายไปหน่อยหรอ อย่างน้อยๆ ฉันก็ต้องเอาคืนพวกอัคราบริรักษ์ได้บ้าง นวลเนื้อนิ่มหอมละมุนกลิ่นพันไม้จากครีมอาบน้ำหอมกลุ่นอยู่บนเนื้อตัวของสาวอ้อมแขนกำยำจึงรัดรอบเอวบางให้แน่นขึ้น พลันซุกหน้าลงกับซอกคอหอมกลุ่นอย่าอดใจไม่ไหว อุ๊ย อย่าค่ะ มือน้อยพยายามปัดป้องสุดกำลัง แต่ปลายจมูกร้อนๆและลมหายใจอุ่นๆ ปะทะกับต้นคอ ก็เรียกให้ความรู้สึกวาบหวามก่อมวลอยู่ในช่องท้อง ฉันไม่เคยเป็นแบบนี้ ไม่เคย ไม่เคยสักครั้ง ชายหนุ่มพึมพำเสียงเบา อยู่กับผิวเนียนเย็นเฉียบ ให้ตายสิตันหยง ฉันต้องการเธอแทบคลั่ง สรันรัตน์ไม่ทันได้ส่งเสียงร้องปากอุ่นๆก็แนบลงมาบนปากอิ่มดูดดื่ม จูบหวามไหวกระชากทุกความรู้สึก มือใหญ่แหวกผ้าขนหนูที่ทบกันสอดมือเข้าไปลูบคลำอย่างใจร้อนหยางโจหมิงกลายเป็นเด็กหนุ่มจริงๆเข้าแล้วเขาร้อนรนหากไม่ได้รับสัมผัสแต่รูปและจับจองพื้นที่บนร่างกายนุ่มแสนสวย ริมฝีปากรุกล้ำดูดดื่มความหวานยังเอาแต่ใจจนสรันรัตน์หายใจไม่ทันต้องดันบ่ากว้างให้ออกห่าง เพียงแค่เขาเปิดโอกาสย้ายกลีบปากบางเฉียบจูบมุมปาก เธอก็สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆอย่างถี่กระชั้นก่อนจะแย้มปากรับจูบเร่าร้อนนั้นอีกหน พญามังกรดำกร่นด่าตัวเองในใจเพราะตนไม่น่าจะกลายเป็นคนตายอดตายอยากแบบนี้ทั้งที่มีผู้หญิงมากหน้าหลายตาเพียงแค่กระดิกนิ้วให้ใครสักคนในร้านอาหารก็ริจะมีสาวน้อยสาวใหญ่เข้ามาคล้องแขนและมอบกายให้เขาอย่างเต็มใจ แต่ไม่มีผู้หญิงคนไหน ที่เขาต้องการในเวลานี้ นอกจากผู้หญิงไทย ลูกสาวของศัตรูหมายเลขหนึ่งของเขา ร่างสูงหยัดขึ้นเมื่อร่างกายตึงเครียดจนเสื้อผ้ารู้สึกคับแน่น เขาถอดชุดสูทสีเข้มออกจากร่างกาย อวดความเป็นชายชาตรี แสดงรูปร่างงดงามเหมือนเทพบุตรโรมัน แม้ใบหน้าจะไม่คมเหมือนชาวตะวันตก แต่ทว่าความหล่อเหลาแบบอย่างของคนเอเชีย นี่ล่ะที่มีเสน่ห์ชวนให้ค้นหา สรันรัตน์ไม่อาจบังคับสายตาให้หันหนีจากความน่าสะพรึง กายกำยำสมชายชาตรีเหมือนจะเรียกร้องอยู่ในที ดวงตาคมกริบ จ้องมองกิริยาของหญิงสาวยังพอใจ รับรองได้ว่า ถ้าเธอกลับเมืองไทยเมื่อไหร่ เธอจะได้วิชาติดตัวไปมากโข วิชาอะไรคะ เสียงที่เปล่งออกมาแม้จะเบาหวิว แต่คนหูดีสัมผัสได้อย่างหยางโจหมิงก็ได้ยินถนัด วิชาที่ว่าด้วยเรื่องบนเตียงไง หลุดจากมือฉันไป เธอจะเป็นแม่เสือสาวกับคนอื่นแน่ ความเคลิบเคลิ้มลดลงไปกว่าครึ่ง การดูถูกแบบไม่เกรงใจของคนร่ำร้องว่าต้องการเธอแทบคลั่ง ทำให้หญิงสาวลุกขึ้นพรวด สะบัดฝ่ามือใหญ่ใส่ใบหน้าหล่อจนเต็มเหนียว เพี้ย หยางโจหมิงหน้าสะบัดไปเพียงเล็กน้อย เขาก็หันมาคว้าข้อมือเล็กแล้วบีบจนเธอรู้สึกว่าเลือดไม่เดินไม่เคยมีใครกล้าตบหน้าเขาแบบนี้และเธอจะต้องได้รับบทเรียนราคาแพง โอ๊ย สรันรัตน์อุทานออกมาเสียงหลงเมื่อมือใหญ่อีกข้างคว้าลำคอระหงกุมไว้หัวใจหวั่นว่าเขาจะโกรธ จนหักคอเธอจิ้มน้ำพริกดวงตากลมโตเบิกกว้างด้วยความตระหนก เธอกล้ามาก กล้าหาญจนน่าปรบมือให้แต่รู้ไหมว่าถ้าฉันปล่อยเธอไปฉันก็ไม่ใช่พญามังกรดำแห่งเกาะฮ่องกง ฉันจะทำร้ายเธอ แล้วส่งหัวสวยๆไปให้พ่อของเธอดูต่างหน้า ประกาศให้ดูว่าผลของความกล้าหาญในครั้งนี้รับประกันได้ว่าพ่อเธอต้องขาดใจ อย่า โอ๊ย อย่าทำพ่อฉัน ชายหนุ่มผลักร่างนุ่มลงบนโซฟา ปล่อยมือออกจากลำคอเล็ก ดวงตาดุบมองรอยแดงที่ปรากฏชัดเจน แม้จะไม่พอใจที่เผลอทำรุนแรงกับเธอแต่เขาก็ไม่คิดจะปล่อยให้เธอกล้าดีอาจหาญมาตบหน้าเขาฉาดใหญ่ เธอคิดว่าเธอเป็นใครฮะ ถึงกล้ามาตบหน้าฉันแบบนี้ ก็คุณดูถูกฉัน ถึงฉันจะเป็นทาสแต่ฉันก็มีศักดิ์ศรีนะ ฮึ ศักดิ์ศรีของอัคราบริรักษ์ มันก็มีอยู่แค่ใต้ฝ่าเท้าของฉันเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์จะทำอวดเก่งต่อคนอื่น ไม่มีสิทธิ์จะทำอวดเก่งต่อคนที่กุมชะตากรรมของครอบครัวเธอแบบนี้ คุณมันเป็นซาตาน ทำไมไม่ฆ่าฉันทิ้งซะเลย น้ำตาของเธอไหลรินออกมาตลอดเวลา จนพญามังกรดำนึกอยากจะเช็ดน้ำตาให้ทว่ายังมีความเย่อหยิ่งจองหองและอยากสั่งสอนผู้หญิงคนนี้ให้รู้ว่าควรทำตัวเช่นไรถึงจะอยู่อย่างมีความสุขฉันจะทำให้เธอตายทั้งเป็น แล้วจะส่งให้พ่อของเธอดู เอ ฉันลืมไปว่ากล้องทุกตัวบันทึกบทสวัสดขาดใจดิ้นของเราเอาไว้นี่นา ไม่ คุณอย่าทำแบบนั้นนะฉันสาบานว่าฉันยอมตายให้พ้นจากซาตานร้ายอย่างคุณ ทีนี้คุณจะไม่มีใครมารองรับแลกเปลี่ยนกับน้องสาวของคุณอีก ไม่มีครั้งไหนที่สรันรัตน์จะรู้สึกโกรธได้เท่านี้ สิ่งที่เธอพูดออกไปเธอทำจริงทุกอย่างในเมื่อเธอเสียจนไม่รู้จะเสียอะไรแล้วจะเสียชีวิตที่ไร้ค่าของตัวเองจะเป็นไรไปก็แค่ชีวิตของนางทาสไร้ค่าคนหนึ่งเท่านั้น ดวงตากลมโตฉายแววเด็ดเดี่ยวเอาจริงเอาจัง จนอีกฝ่ายต้องยอมแพ้ในการต่อรองครั้งนี้ หยางโจหมิงเกิดความกลัวขึ้นมาจับจิตผู้หญิงคนนี้กล้าจะเอาตัวเข้าแลกเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวแม้เธอจะเจ็บเจียนตายแต่เธอก็สู้ไม่ถอย หากว่าเธอคิดจะทำอย่างที่พูดแล้วก็เขาเชื่อว่าเธอต้องกล้าทำถ้าเธอตาย ทุกคนในอัคราบริรักษ์ก็ต้องตายตามไปด้วยจำคำของฉันไว้นะตันหยงถ้าเธอคิดจะทำอะไรอย่างนั้น ฉันก็สาบานเช่นกันว่าอัคราบริรักษ์จะเหลือแค่เพียงชื่อเท่านั้น หยางโจหมิงผลักร่างนุ่มออกห่างเขาลุกขึ้นเสยผมรวกๆแล้วเข้าไปหยิบผ้าขนหนูมาพันรอบกายแล้วเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์บาร์รินเครื่องดื่มรสเลิศใส่แก้วกระดกขึ้นสาดลงคอร้อนชาสรันรัตน์นั่งตัวสั่นระริกสะอึกสะอื้นด้วยความหวาดกลัวเธอชันเข่าขึ้นกอดอกซุกใบหน้ากับต้นขาของตัวเองร้องไห้จนน้ำตาเป็นเผาเตา ไม่สนใจว่าเสียงคร่ำครวญจะทำให้คนใจร้ายไม่พอใจหรือไม่หากเขาอยากจะทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำไป หยางโจหมิงกระแทกแก้วลงกับเคาน์เตอร์บาร์เมื่อหัวใจแกร่งกำลังบีบคั้นจากเสียงคร่ำครวญร่ำไห้ของหญิงสาวการเห็นเธอร้องไห้น่าจะทำให้เขารู้สึกพอใจแต่ทว่าทำไมถึงได้ร้อนรุ่มจนนั่งไม่ติดแบบนี้เขาไม่อยากได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอ ไม่อยากเลยสักนิดเธอจะร้องไห้หาสวรรค์วิมานอะไรอีกนานไหม เลิกคร่ำครวญเสียทีหน้าคำรามตัดบทอย่างรู้สึกร้อนรนทนไม่ไหวอีกต่อไป สรันรัตน์เอียงหน้ามองคนใจร้าย ดวงตาแดงช้ำตัดพ้อและต่อว่าอยู่ในที กระทั่งร่างสูงก้าวเข้ามาหา หยุดอยู่ตรงหน้า เสียงสั่นเครือจึงเปล่งออกไป ฉันเกลียดคุณ เธอเน้นชัดทีละคำ แม้เสียงจะสั่นและเบาไปบ้าง แต่มันก็เหมือนหอกแหลม ปักเข้ามากลางดวงใจของหยางโจหมิง เขากระชากร่างไร้จนรอยหวือเข้ามาประจันหน้า ใบหน้าคมคายหล่อเหลาบึ้งตึง ดวงตาวาวโรจน์ที่จ้องมองลึกเข้าไปในหัวใจของสรันรัตน์เล่นเอาหญิงสาวต้องผินหน้าหนี เพราะไม่อาจสู้สายตาชนิดนี้ได้ เกลียดฉัน ให้ได้อย่างที่พูดก็แล้วกัน เพราะฉันจะทำทุกอย่างให้เธอเปลี่ยน จากความเกลียดชัง มาเป็นหลงรักฉัน จนถอนตัวไม่ขึ้น ไม่มีทาง คนใจร้ายอย่างคุณ ฉันไม่มีทางหลงรัก เธอสวนกลับโดยไม่ลดละ หากแต่หัวใจของเธอ ทำไมมันแกว่ง ไม่มั่นคงดังที่พูดเลยสักนิด แล้วมาดูกันว่าใครจะแน่กว่าใคร แล้วผ้าขนหนูที่พันกายนุ่มก็ถูกกระชากออก ก่อนที่ความอิ่มเอิบไปทั้งตัวนั้น จะลอยระริ้วสู่วงแขน เพียงไม่นาน คนที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ลงไปอยู่ในอ่าง ที่มีสายน้ำอุ่นกำลังเพิ่มระดับ จะทำอะไรน่ะ ฉันอาบน้ำแล้วนะ ไว้ ศีรษะสวยๆ ถูกกดลงไปใต้น้ำจนเปียกไปหมด เธอตะกายขึ้นมาจากน้ำ แล้วสำลักน้ำเสียงดัง คุณจะบ้าหรือไง ฉันจะล้างคราบใครจากตัวเธอ ให้ทุกรูขุมขนของเธอจดจำร่องรอยและฝ่ามือของฉัน ก่อนเธอจะหวีดร้องครางกระเส่าอยู่ใต้ร่าง เวลาที่ฉันทำอะไรกับเธอ